อิมาหังภควา
อิมาหังภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจชามิ
ปริจจชามิ
ข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิตนี
ขอขอ้มอบกายถวายชีวิตนี้
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จนตราบเท่าเข้าพระนิพพานเทอ
จนตราบเท่าเข้าพระนิพพานเทอญ
ญ ต่อไปนี้ก็ ตั้งใจเจริญจิตภาวนาสืบต่อไป วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ ที่กล่าวมาแล้ว เราได้สวดพระอภิธรรม ก็คือธรรมะชั้นสูงสุดเป็นบุญอันใหญ่ เพื่อจะอุทิศบุญกุศลไปให้ กับผู้ที่วายชนไปแล้วบรรดาทหารทหารทั้งหลาย อย่างที่เราได้ทราบข่าวอยู่แล้ว เพราะเราไม่มีสิ่งใดที่ จะเป็นการ ตอบแทน บุคคลที่มีน้ำใจ เสียสละให้แก่ชาติบ้านเมืองแผ่นดินเราได้ ก็รักษาไว้คือความสุขของพี่น้องประชาชนและพวกเราทั้งหลาย สิ่งเดียวที่เราจะสร้าง และเป็นการตอบแทน ก็คือบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้ เมื่อจิตของเราผ่องใสด้วยดีแล้ว ปราศจากความเศร้าหมองเรียกว่ากิเลสก็ดีตัณหาก็ตาม ยังให้เกิดเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ด้วยอานิสงส์แห่งการภาวนาใหม่ ได้น้อมบุญกุศลนั้นไปให้แก่ผู้มีคุณทั้งหลายแก่แผ่นดินของเราอย่างที่ทราบ เรื่องการเจริญของสมาธิในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นพิเศษ ของใจเรา ทุกรูปทุกท่านทุกคนก็ตั้งจิตนึกถึงเอาไว้ จะภาวนาอย่างไรก็ตาม ก็ ตั้งจิตสัจจะอธิษฐานว่าบุญที่เราสร้างในครั้งนี้ภาวนานี้ จงไปเป็นกำแพงแก้วกำแพงทองปกป้อง ให้บรรดาผู้ที่รักษาแผ่นดินของเรา มีทหารทหารทั้งหลายเป็นต้น ให้เขาได้อานิสงส์แห่งผลบุญไปสู่ในสิ่งที่เป็นสัมปรายภพ และบุคคลที่อยู่ก็ขอให้มีความ สุขมีความเจริญแคล้วคลาด ปลอดภัยจากภัยรีทั้งหลายอริราศัตรูทั้งปวง ที่จะมาห้ามให้พวกเราทั้งหลายได้รับความเดือดร้อน มันสิ่งเดียวที่พวกเราจะทำได้คือความดี เช่นวันนี้ ที่เรามีการเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน ที่เราได้ทำวัดก็ดี สวดมนต์ก็ตาม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เป็นเสียง หลักธรรม เพื่อน้อมนำไปให้ แห่งธรรมานุสติภาวนา ในส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง เป็นธรรมานุสติภาวนา คือเราจะ เข้าใจว่า เป็นการนั่งสมาธิ สมาธิก็แปลว่าทำให้จิตใจของเรานั้นสงบ จากอารมณ์ที่เป็นข้าศึกคือ ของความเจริญ เราก็รู้ตัวเราทุกรูปทุกคนทุกท่าน ว่าขณะนี้อารมณ์ใจของเรานั้น เป็นคนที่เสพอะไรเอาไว้ เป็นคนที่รวบรวมอะไรเอาไว้ให้ เรามีสภาวะอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเราทุกรูปทุกคนก็รู้อยู่ดี เพราะอานิสงส์ที่ภาวนานี้ ก็จะทำให้เราเกิดสติมีปัญญา ได้รู้ในสิ่งที่ควรรู้ ได้เห็นสิ่งที่ควรได้เห็นได้ยินส่วนที่ควรได้ยิน มันอะไรที่เรารู้เราเห็นเราได้ยินแล้วด้วยทวารสาม หากยังจะให้เกิดความฟุ้งซ่านวุ่นวายสับสน เราก็ใช้ หลักธรรมของเราที่ได้ศึกษาที่เรียนรู้กัน จะมากจะมากหรือน้อยก็ตามอัธยาศัยที่เราได้ศรัทธา จงนำมาซึ่งความเจริญความรุ่งเรืองแห่งอารมณ์เรียกว่าจิตใจเราเอง ก่อนที่เราทั้งหลายจะได้นำ มหากุศลยิ่งใหญ่ที่เราปฏิบัติดีมาแล้ว นำไปเพื่ออุทิศให้ ดวงวิญญาณ ทหารทั้งหลายเหล่านั้น แม้กระทั่งสุนัขหรือหมา ก็ยังรู้จักเสียสละ ให้พวกเราทั้งหลายได้อยู่อย่างนี้อย่างที่ทราบตามข่าวข่าว แม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี จิตใจที่ประเสริฐ เห็นภัยจะมีเกิดขึ้นแก่ทหารหาญจากศัตรูจากภัยรี ก็ มีสัญญาความจำได้ สำนึกในคุณของข้าวของน้ำได้ที่บรรดาทหารทั้งหลายได้ให้ได้กิน จึงได้แสดงตนเป็นผู้กล้า ให้ส่งสัญญาณ ถึงศัตรูภัยรีที่จะเข้ามา ก็ยังให้เกิดความเสียชีวิตในที่สุด ทำให้อีกหลายๆชีวิตรอดปลอดภัย แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังสำนึกได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนับแต่นี้ไป ก็ตั้งจิตตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา อย่างที่กล่าวมาแล้ว ด้วยวัตถุและจุดประสงค์ ต่างๆ จนกว่าจะได้เวลาให้สัญญาณบอกหมดเวลา สืบต่อไปตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ได้เวลาสมควร อิทังปุญญาพรัง
อิทัง
ผลบุญใด
ผล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้า
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้
ณ โอกาสนี้
น
ขอผลบุญนี้
ขอ
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่
ที่ล่วงลับไปแล้ว มีเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้น ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ที่
เคยล่วงเกินไว้แล้ว แต่ชาติก่อนก็ด
แต่ชาติก่อน
ี ชาตินี้ก็ด
ชาตินี้ก็ดี
ี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้า
จงได้โมทนาส่วนกุศลนี
จงได้หมด
้ และขอจงอโหสิกรรม
นี้ และขอ
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรม ให้แก่ข้า
ตั้งแต่บัดนี
ตั้ง้แต่บัด
จนตราบเท่าเข้าพระนิพพาน
จนตราบเท่าพระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอที่ส่วนกุศลนี
ขอ้ที่ส่ง
ให้แก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพ
ที่ปกปักรักษา
ราชา
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้า
และเทพยดาเจ้าทั้งหลาย
และเทพ
ที่ปกปักรักษา
หลาย ที่
ทั่วสากลพิภพ
ษา ทั่วสากล
พญายมราช ก็เทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพ
และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลในครั้งนี้ และจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล
พยาน ในการ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้
และขอที่ส่วนกุศลทั้งหมดนี้
และขอ
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
บทนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วง
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ด
ที่เสวียความ ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติ
มิใช่ญาติก็ด
มิใช่ญาติ
ี มีทหารหาญทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา แผ่นดินไทย จงได้โมทนา ส่วนกุศลในครั้งนี
ส่วนกุศล
้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับ
จะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี
ณ โอ้กาส
ขอผลบุญนี
ขอผ้ล
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิ
ในชาติปัจจุบันนี้
ด นามายังอุทิสนาทิฐานคาถาโยพนามาเส
ปุญญกัมเมนะอุ กายาคุณ
ยาคุโนตลา อาจาริโยปการาช
อาจาริโยป การาจา อา
จยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวัน นราปิจา พระมมาราชอินทาจโลกปาราชเทวตา ยาโมมิตามนุสาจมาจตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญเญนิกตามานิเม อังกเตวิทังเทนตุกิปังปาเปทโวมะตังอิมินาบุญญากัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ กิปังสุรเพเจวัต ปาทานเชทนังเยสันดาเนหินาธรรม วานิพพานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวะยัต โตภเวภเวงอุโชจิตังสติปัน เลโควิริยามินา มาราลพันตุโน อาตุญจาวิริเยสุเม พุทธาธิปาวาโลนะธัมโมนาโถวรุตโม นาโถปัจเจกพุทธ สังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลัพพันตุมัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ